นี่น้องไปตัดผมดีกว่า ไม่เอา ไม่อยากตัดผมอ่ะ ไม่เอา นี่ลูกไปตัดผมเถอะ โอ๊ย ไม่เอา โอ๊ยน้องต้องไปตัดผมแล้วสลามมันติดผมอย่างเงี้ยเอาออกไม่ได้แล้ว ก็ดึงมันสิก็น้องบอกว่าดึงไม่ได้เนี่ยยืดแล้วมันเหนียวมากเลยอะไปร้านตัดผมไปดีกว่า หนูไม่อยากโกนผมไม่โกนหรอกแค่ตัดหน้าผมหน้าม้าเองไม่เอาหนูไม่อยากตัดผมหน้าม้า ไม่เอา โอ้ยไม่เห็นมีลูกค้าเลยเนี่ย เอ๊ะทำไมฉันจับหวีอย่างนี้เนี่ย ไม่เอา หนูต้องตัดแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีครับจะมาทำผมทรงผมให้น้องคุณเหรอครับเปล่าค่ะพอดีน้องสนไปหน่อยอะค่ะเอาสลามไปติดผมอะค่ะแล้วก็ ไม่ออกดึงไม่ออกก็เลยต้องตัดอะค่ะ โอ้เหรอครับตกใจแล้วก็โกน พี่คะอย่าพูดคำว่าโกน โอ้ยน้องเป็นอะไรมากแค่ตัดผมหน้าม้าเองหนูไม่อยากผมหน้าม้า สวัสดีครับจะมาทำอะไรหรือเปล่าครับ คุณแม่ จะย้อมสีผมใช่ไหมครับเอาสีอะไรดีครับมีสีพาสเทลใหม่นะครับ เปล่าค่ะหมายถึงลูกสาวค่ะฉันนะคะส่วนไปหน่อยเอาสลามติดหัวผมตัวเองอะค่ะ ช่วยกรุณาตัดผม หน้ามาให้ลูกของฉันหน่อยได้ไหมคะ โอ้ได้ครับเดี๋ยวผมจะสระผมให้ก่อนนะครับ แค่ตัดพอค่ะ ไม่เอาหนูไม่อยากตัดผมหน้าม้าค่ะ ตัดผมหน้าม้าเถอะนะคะ โอเคครับเดี๋ยวผมตัดให้ โอ้ยติดไม่ใช่หวีไม่ได้แล้วมั้งนี่ เล็มไม่เอา โอ้นี่ครับสลามของคุณครับ นี่เหรอคะขอบคุณค่ะ มานั่งเล่นดีกว่า คุณผู้ปกครองครับเชิญไปนั่งตรงนู้นก่อนนะครับพอดีผมจะตัดผมให้น้องครับ เดี๋ยวแม่นั่งอยู่ตรงนี้ดีกว่าแม่ขอดูน้องหน่อย ก็ได้ครับ โอเคเสร็จแล้วครับ ให้ดูก่อนนะครับ ผมหนูเป็นผมหน้าม้าแล้ว โอ้ยหน้าม้าน่ารักมากเลยอะคิมิโนโตะลูก เสร็จแล้ว <laughs> น้องผมหน้าม้าเธอ น้องผมหน้าม้าเต๋อ นี่ลูกอย่าไปว่าน้องอย่างนั้นสิดูน่ารักจะตายออก โอ้ย <laughs> กลับบ้านเถอะจ่ายตังค์เสร็จแล้วแม่โอนเงินให้ แล้วนะหนูไม่ต้องมองน่ารักจะตายไปปิดคลิปก็สวยแล้วลูก แต่ผมน้องมันน่ารักกว่าก็น่ารักเหมือนกันทุกทรงแหละ แล้วสลามหนูมันติดไปด้วยผมหนูแล้วต้องเอาไปทิ้งแล้ว โอ้ยลังเล่นได้อยู่ แต่มันติดผมหนู นี่ทิก้าหนูอาจจะยังไม่เห็นหน้าตัวเองเดี๋ยวพ่อไปโชว์กระจกให้ ก็ได้ค่ะแต่หนูไม่อยากเห็น ขอให้น้องเขาดูกระจกหนะครับว่าเขาสวยไหม สวยไหมคะพี่ สวย ไม่สวยนะอย่าแซวผมหน้าม้าหนูนะคะถือเรื่องอะไร อะไรของลูกเรา อุ๊ยน่ารักจังโอ้แม่พูดถูกแล้ว โอเคเห็นไหมผมนั่นม้าน่ารักจะตายดูสิ อุ้ยน่ารักน่าเอ็นดูจริง เย้ เห็นไหม นั้นบ๊ายบายคลิปดีกว่า นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อด้วยนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ถ้าใครอยากให้นิชากับชิก้าทำคลิปเรื่องอะไรคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ สวัสดีครับนี่สลามติดผมเลยเนี่ย นี่ทีหลังนะอย่าเอาสลามมาติดผมอีกนะไม่นั้นนะ ต้องตัดผมนะ อ๋อแต่ยังดีนะคะที่ต้องตัดผมหน้าม้า โอ้ยแต่ถ้ามันโดนผมอย่างอื่นนี่เรื่องใหญ่กว่านี้อีกนะลูกค่ะ